สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบ่ายวันนี้นะครับบ่ายวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธก็ได้สวดมนต์ทำวัดเย็นเป็นปกติเหมือนทุกวันที่ผ่านมา แต่วันนี้ก็มีพิเศษหน่อยนะครับ มีชาวบ้านจิตอาสา ได้มาเร่งก่อสร้างเร่งทำรั้วทำกำแพงทำซุ้มประตู เพื่อให้ทันต่อการถวาย ทำบุญถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน แม้จะเหลือเวลาเดือนเศษๆนะครับแต่ก็ทำให้เรียบร้อยเพื่อให้เกิดความสวยงาม ซุ้มประตูนี้นะครับ ญาติธรรม ก็ได้สร้างถวายเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธได้เดินทางมาจำพรรษาที่นี่เพื่ออนุรักษ์ป่าชุมชน ร่วมกับชาวบ้านนะครับสร้างรั้วสร้างกำแพงที่ รั้วรอบขอบชิดนะครับ บรรยากาศวันนี้ ชาวบ้านที่สวดมนต์ก็ร่วมสวดมนต์กับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ชาวบ้านที่ทำงานก็ทำงานไปนะช่วงฝนไม่ตกนี่ถือเป็นโอกาสดี ที่จะได้เร่งงานให้แล้วเสร็จ ชาวบ้านส่วนหนึ่งก็มาออกโรงทานนะครับจัดตั้งโรงทานเตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่ม วันนี้เราก็เลยบรรยากาศให้ชมกันครบถ้วนกระบวนความ เราก็มาชมไปพร้อมๆกัน ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญโดยพร้อมเพียงกัน
พุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจจวัชเชนะ วัฏยังสัพพุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ยังปุญญังปัจจุตังอิทัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายามิ มาเหสุงตัสสะเตสัสสะ อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
คนหลายที่ไทยเลย
ปรับพื้นที่เพื่อที่จะเท คอนกรีตทางเข้าซุ้มประตู ตามที่หลวงตาท่านได้ สั่ง ไว้นะครับ อ้าวว่างว่าง
ไงว่าสันหัวมันหัวไงก็เห็นแต่หัวเนาะ
อ๋อ เสิร์ฟเลย
ได้ยินเลย นี่บ่เดี๋ยว อันนี้ผู้เอิ้นว่าอยู่นี่แต่ว่าข้างอยู่นี่เฮ็ดไว้
เสร็จจากสวด มนต์เย็น ครับ พี่น้องก็จะเดินไปต่อแถวต่อคิว รับ ของโรงทาน อ้าวอย่าลัดคิวเลย คนเยอะครับวันนี้โรงทานก็มีมาเยอะเหมือนกันนะครับ มีอาหาร ของหวาน
คนละอันเด้ออย่าจับหลายอันเด้อน้ำบุรุษน้ำละ เอาไว้บ่ได้กิน เอาไว้ หน้าตาเอาไว้ให้มึง
นะโมมาแจกของโรงทาน แทนพ่อกับแม่วันนี้เป็นโรงทานของพ่อกับแม่น้องนะโม ต่อแถวโรงทาน
ไม่เคยเห็นเจ้าว่าผู้ใหญ่สมบัติ